เอาละสวัสดีครับผม นะครับ เจอกันอีกแล้วครับกับผมนะฮะเจอกันทุกครั้งเลย <laughs> วันนี้พอดีผมมา หาบ้านมาบ้านพี่ชายนะครับ มาดูมวยกันแล้วก็มีภารกิจที่จะต้อง ทำการ เผากระทะ เผากระทะนี่คือกระทะเหล็กกันนะครับผมไปซื้อกระทะเหล็กมา แต่ก่อนจะใช้นี่ก็ต้องทำการเผาก่อนนะครับไล่สารเคมีที่เขา เคลือบกระทะ กันสนิมมันนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ติดไฟไปแล้วนะเริ่มเลยแล้วกัน ทีนี้ขั้นตอนการเผากระทะนะครับ ก็ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ แล้วก็รอ จนกระทะเขา นี่แหละครับ นี่คือการเผาไล่สารเคมีจาก ตัวกระทะที่เขา ผลิตมานะครับ ถ้าเป็นกระทะเหล็กนี่ต้องเผาทุกอันเลยนะครับผม ละ กลิ่นโหดมากเลยครับ กลิ่นสารเคมีที่มัน โดนเผาเนี่ยครับ แล้วเผาเนี่ยต้องเผาทั้งหมดทั้งใบเลยนะครับผมทุกมุมเลยนะฮะ ใช้ไฟปานกลางนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับในการเผา แล้วก็แนะนำให้เผานี่กลางแจ้งนะครับอย่าไปเผาในบ้านเชียวนะ เพราะกลิ่นสารเคมีโหดมาก เอาเป็นว่า เดี๋ยว ผมเผาครั้งที่หนึ่งก่อนนะครับแล้วมาดูกันใหม่ครั้งที่สองนะครับเพราะต้องเผา สองครั้งนะครับ เอาละครับเนี่ยครับคือ การเผากระทะครั้งแรก นะครับเพราะว่าต้องเผาสองครั้งนะครับ เผาให้ดำขนาดนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นกระทะเหล็กเผาเพื่อ ไล่สารเคมีที่เขา เคลือบมาใน กระทะนะครับเพื่อป้องกันสนิม แล้วหลังจากนี้ก็คือเราจะต้องล้าง น้ำกับน้ำยาล้างจานสักหนึ่งรอบนะครับ ก็ โอเคละ ผมว่าทั่วละหนึ่งครั้งที่หนึ่งนะครับ โอ้โห มาแล้ว ถ้านั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ล้างกระทะครั้งแรกก่อนนะครับเดี๋ยวมาเผาครั้งที่สองนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะ เอาละครับทีนี้ครับ เป็นขั้นตอนการเผากระทะครั้งที่สองนะครับ โอ้โหเสียงรถดังมากอ่ะวันนี้ผมมาอยู่บ้าน พี่ชาย เราดูมวยกันอยู่ด้วยครับ และทีนี้ก็การเผารอบสองก็เหมือนเดิมครับเผาทุกส่วนของกระทะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกส่วนเลยฮะชิ้นไหนก็แล้วแต่เผาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอเผากระทะครั้งที่สองก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ เอาละครับทีนี้ก็ถึงเวลาที่ การเผากระทะของผมครั้งที่สองก็ เริ่มได้ที่แล้วนะครับ อยากให้เผาสองครั้งนะครับถ้าเกิดใครจะใช้ กระทะเหล็กนะครับ เผาครั้งที่สองนี่คือ ไล่สารเคมีต่างๆออกไปให้หมดนะครับ เผาให้เขา ไหม้ให้เขาดำทั้งหมดเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ ทะลุนะครับ หมายถึงเราค่อยๆเผาทีละส่วนนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยก็คือเหลือจุดสุดท้ายแล้ว จุดสุดท้ายที่ต้องไล่เคมีเขาออกให้หมด แล้วพอดี วันนี้ผมมาใช้ พื้นที่ที่บ้านของพี่ชายนะครับ เพราะว่าพี่ชายกำลังดูมวยอยู่เรากำลังลุ้นมวยกันอยู่ด้วยครับเฮีย ฮัลโหลหน่อย
กำลังมันเลยครับ
โอเคเลย แล้วก็อยากให้เผากลางแจ้งนะครับกระทะเหล็กเนี่ยครับ อย่าไปเผา ในห้องครัวที่ปิดทึบนะครับเพราะว่ากลิ่นเคมีจะ รุนแรงมากเลย เผานอกบ้านนะเสมอนะฮะ โอเค แล้วทีนี้ผมก็ โอเคละ ว้าว โหดมาก นี่จะเป็นขั้นตอนการล้างครั้งที่สองแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมขอล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ จะประกอบด้าม แล้วก็มาดูกันอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ เอาละครับทีนี้ครับพอผ่านการเผาครั้งที่สองของกระทะเหล็กแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือประกอบด้ามแล้วนะครับ ประกอบด้ามแล้วก็ จะทำการเคลือบน้ำมันนะครับ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ กลิ้งน้ำมันให้เต็ม ขอบกระทะเลยนะครับ แล้วก็ใช้ ผ้าถู นะฮะ ถูให้ได้ทุกส่วนเลยนะครับ เป็นการรักษาผิวกระทะ แล้วอันดับแรกกันนะครับ เอาละ นี่แหละครับก็คือ ทาทั้งข้างนอกและข้างในเลยนะครับครั้งแรกกันนะครับ เพื่อว่า รักษาผิวกระทะนะครับ เอาละเรียบร้อย ทีนี้ก็คือ เสร็จแล้วครับวิธีการเผากระทะเหล็กที่เราจะใช้งานเขานะครับ แต่ทีนี้ระหว่างการใช้งานก็ โอเคฮะก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เคลือบน้ำมันนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เขาไม่เป็นสนิม แล้วก็แนะนำอีกอย่างก็คือเวลาเผานี่ อยากให้มาเผา บริเวณนอกบ้านนะครับ อย่าไปเผากระทะในครัวใช่นะครับเพราะว่า กลิ่นสารเคมีจะโหดมาก <laughs> งั้นโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับผม